แรงๆส่งไป ส่งไปให้ถึงสนามหลวงหน้าพระบรมมหาราชวัง ส่งไปให้ถึงทำเนียบรัฐบาลนายประยุทธ์จันทร์โอชา ส่งไปยังประธานชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา วันนี้เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย อีกสิบวันจะถึงหนึ่งล้านคน พี่น้องครับ ขณะที่ผมพูดอยู่นางนี้ ผลิตชีวลักษณ์ หรือเพนกวิน กำลังนั่ง พยายามที่จะเงี่ยหูฟัง แน่นอนครับเสียงนี้ไปไม่ถึง แต่พี่น้องครับ เขาอยู่กันในห้องอุดอู้ เพียงแค่สี่สิบคนกับพื้นที่สี่คูณสิบตารางเมตร พี่น้องครับ ทำไมคนเหล่านี้ถึงต้องยากลำบากในการใช้ชีวิตถูกจองจำสูญเสียอิสรภาพ ขณะเดียวกัน อานนท์นำพา ก็นั่งจับเขา คุยอยู่กับเพื่อนว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนณ ราชประสงค์แสดงความห่วงใย และประสงค์จะเรียกร้องต่อตุลาการต่อรัฐสภาต่อผู้ปกครองสูงสุดประเทศนี้ ให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองอานนท์นำพาและผลิตชีวรักษ์ทันที นี่คือเสียงของประชาชน นี่คือเสียงของประชาชน เสียงของเราที่นี่ ปล่อยตัวเพื่อนเรา เอาอีกครั้งปล่อยตัว ปล่อยตัว พี่น้องครับ กระบวนการยุติธรรม และก็กฎหมายรัฐธรรมนูญสูงสุดบอกว่าจะจับขังหรือควบคุมต้องเป็นไปเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันการหลบหนี ระหว่างที่คดียังไม่ถึงที่สุด ให้ถือว่าผู้ถูกกล่าวหาเหล่านี้เป็นผู้บริสุทธิ์จะปฏิบัติต่อผู้บริสุทธิ์เสมือนหนึ่งผู้ต้องขังไม่ได้ นั่นคือข้อความในรัฐธรรมนูญแต่ไอ้สัตว์ทำไมมึงจับพวกกูไปขังอยู่ในคุกทั้งที่มีสิทธิ์จะอยู่ข้างนอก อาอีคนใดฟังเสียงนี้ไว้ดีๆวันนี้ ประชาชนที่ราชประสงค์ ยกตีนขึ้นมาแล้วกระทืบพื้นดังๆหนึ่งครั้ง ปล่อยเพื่อน ปล่อย พี่น้องครับ และที่ไม่ปล่อย นั่นก็เพราะเรามีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองและเราใช้ความเพียรพยายามถึงหลายสัปดาห์หลายวัน ส่งทนายไปพบผลิตชีวลักษณ์ เพื่อให้ผลิตชีวลักษณ์ซึ่งมีเวลาพบทนายได้เพียงสั้นๆสิบนาทีสิบห้านาที ถ่ายทอดเสียงปราศัย แล้วทนายได้จดบันทึกเป็นรายละเอียดลงมาพร้อมกันแล้วก็มาปฏิปต่อทีละวันทีละวันจนครบถ้วน เพื่อจะให้ ผลิตชีวลักษณ์ สามารถสื่อสารมายังพี่น้องณราชประสงค์แห่งนี้ เพื่อให้พี่น้องได้ยินเสียงของไผ่ดาวดิน ได้ยินอานนท์นำพาได้ยินไม้พานุพงษ์จานอกได้ยินเสียงของเบญจาอาปันและนี่คือตัวแทนของเขาเหล่านั้นที่มาพูดจาปราศัย จับเพื่อนเราแต่ปิดกั้นได้แค่ร่างกายแต่จิตวิญญาณปิดกั้นไม่ได้เสรีภาพปิดกั้นไม่ได้ ต่อไปนี้เป็นแถลงการที่เขียนโดยผลิต เขียนขึ้นภายใต้ความเจ็บปวดขมขื่น เขียนขึ้นเพราะนายผลิตมีความกล้าหาญเขียนขึ้นเพราะนายผลิตชีวลักษณ์ มีความมุ่งมั่นที่จะเห็นสังคมไทยเปลี่ยนแปลง